ขอฝันใฝ่ ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึกทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟันผองไทย ด้วยใจทรนง จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอยคอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เรรวนภวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธานที่หาญมุ่ง หมายผดุงยุติธรรมอันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจรักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกหยัน ยังยืนหยัดสู้ไปไฟพจันทร์ ยอมอาสันก็เพราะปรอง เทิดพ้องไทย เจริญธรรม ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ที่ให้เกียรติติดตาม รายการ สาระ ดีมีธรรม ที่วัดเจดีย์ เสนอเรื่อง แปดวิธี สร้างกำลังใจในวัน ที่แย่ๆ รู้สึกท้ออ่อนแออ่อนไหว หมดกำลังใจ ฟังทางนี้ครับ เพื่อเติมเสริมแต่ง กำลังใจให้ตัวท่านเอง และคนที่ท่านรัก ประการที่หนึ่ง สำรวจตัวเรา ว่าเรามีอะไรดี ยังสมบูรณ์ดีอยู่หรือเปล่า ร่างกายยังแข็งแรง อากัปกิริยายังเดินได้พูดได้เคลื่อนไหวได้ ยังมีความมั่นใจ มีความภูมิใจ มีความรู้ มีความสามารถ มีครอบครัว โทษทีมีข้าวกินมีน้ำดื่มมีที่พัก นั่นคือสิ่งที่ดีมีค่าอยู่กับตัวเราแล้ว เราจงดีใจจงมั่นใจจงภูมิใจ ในสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้ อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ท่านใดที่สุขภาพดีอยู่ จงมั่นใจจงดีใจจงภูมิใจ และดูแลตัวเองให้ดี และที่สำคัญเราก็ต้องดูแลคนที่เรารักที่อยู่รอบๆด้วย ให้เขารู้สึกดีไปกับเรา ประการที่สอง ชวนคนที่อยู่ใกล้ชิด สร้างกำลังใจ สร้างความสุข ด้วยการทำกิจกรรมง่ายๆในครอบครัวของเรา วันนี้ ทำความสะอาดบ้าน เช็ดปัดกวาดถู ปลูกต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับ บางทีอาจจะทาสีหน้าต่างใหม่ หรือทำความสะอาดจัดมุม เขาเรียกว่าปรับภูมิทัศน์ ในบ้านให้ดูอบอุ่น ให้ทุกคนมีส่วนร่วมทำ เพื่อจะ ให้เวลามันล่วงเลยผ่านไปเพื่อให้ความรักมันเข้ามาอยู่ใกล้ชิด กับเรากับคนในครอบครัวเรียกว่ามีกิจกรรมร่วมกันเกิดความถ้อยทีถ้อยอาศัยเกิดความเห็นอกเห็นใจเกิดความรักระหว่างกัน เกิดความเอื้ออาทรเรียกว่ากระชับมิตรใกล้ชิด อบอุ่นภายในครอบครัวหรือเครือญาติที่อยู่ใกล้กัน เพื่อให้ความสุขจากเล็กๆน้อยๆทำอาหารทานที่บ้านที่ครอบครัวแบบเรียบง่าย เป็นความสุขเป็นการสร้างกำลังใจให้กันและกัน เรียกว่ามีสุขก็ร่วมมีทุกข์ก็ร่วมเช่นเดียวกัน ประการที่สาม ยอมรับความจริง ว่ามันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เรื่องโรคระบาดไม่มีใครปรารถนาให้มีให้ได้ให้เป็นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่สามารถที่จะควบคุมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะเป็นผลกระทบในระดับโลก เราก็ควรที่จะปรับตัวเรา ให้อยู่ได้ให้ดำเนินชีวิตได้ให้มีความสุขให้กำลังใจมันอยู่ ยอมรับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น หมายความว่า ไม่ทุกข์แต่เราไม่เครียดแต่เรา ไม่วิตกกังวลแต่เราทุกคนเป็นคล้ายๆกัน แต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่อยู่กับความทุกข์เหล่านั้นนานจนเครียดงานจนวิตกนานจนกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับอย่าให้ความเครียดมันครอบงำมากท่านผู้ชมทั้งหลายลุกออกจากความเครียดยอมรับความจริง เขาอยู่ได้เราอยู่ได้เขาปรับตัวได้เราก็ต้องปรับตัวได้เช่นเดียวกัน เรียกว่ายอมรับความเป็นจริงอยู่กับมันให้ได้เรียกว่าอยู่กับทุกข์ให้มีความสุขอยู่กับปัญหาด้วยปัญญานะครับเรียกว่าอยู่กับความจริงชีวิตเราก็จะพบสิ่งที่จริงแท้และก็จริงใจจริงจังมากขึ้น ประการที่สี่เลิกโทษตัวเอง ในวันที่แย่ๆ ไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์ไม่ดีมันเกิดขึ้นในชีวิตครับ ปัญหาบางอย่าง เราควบคุมไม่ได้ ปัญหาบางเรื่อง เราไม่สามารถจะไปบริหารจัดการได้ให้เรียบร้อยราบรื่นได้ทุกประการ ไม่ต้องโทษตัวเองและก็ไม่ต้องโทษคนอื่น ที่สำคัญก็ไม่ต้องไปดูถูกคนอื่นไม่ดูถูกใครทั้งสิ้น เรียกกำลังใจเข้ามาสู่ตัวเราครอบครัวเรา ไม่โทษใครละ นะมีหน้าที่มีสติ ที่จะดูแลตัวเองดูแลครอบครัว ปลูกพืชผักสวนครัวรับประทานเพื่อลดรายจ่าย ไม่โทษใคร ดูแลสุขภาพตัวเอง นะออกกำลังกาย ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเพื่อให้ร่างกายเรามีภูมิคุ้มกัน เมื่อร่างกายพักผ่อนเพียงพอ จะมีกำลังต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อเราแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บก็จะเบียดเบียนเราได้น้อย และก็เลิกดูถูกน้อยเนื้อต่ำใจตัวเอง เลิกดูถูกพ่อแม่เลิกดูถูกตระกูลเลิกดูถูกการศึกษาเลิกดูถูกตำแหน่งหน้าที่ อะไรทุกอย่าง ปลดปละละวางไว้ที่มันจะทำให้จิตใจเราท้อแท้อ่อนแอและอ่อนไหวในภาวะเช่นนี้ ยกจิตยกใจของเราให้สูงขึ้น ห้า ปรับกิจวัตรประจำวันใหม่ในยุค New Normal คือในยุคที่สถานการณ์มันเปลี่ยนไปในวันใหม่ ปรับตัวเรานะครับตื่นเช้า ทำกิจกรรมร่วมกันช่วยเหลือกันภายในบ้านครัวเรือนให้เรียบร้อยให้สะอาดสะอ้าน เมื่อบ้านเราสะอาดทุกคนพร้อมเพรียงกันสามัคคีกันความสุขเกิดขึ้นกำลังใจก็เต็มเปี่ยมท่านผู้ชมทั้งหลาย เรียนรู้ ในการที่จะอยู่กับสถานการณ์นี้ให้มีความสุข มันเครียดบ้างอ่ะดูหนังฟังเพลง นะครับเพื่อผ่อนคลาย ไม่ต้องถึงเสียงดังไปรบกวนคนอื่นมาก ไม่เคยฟังธรรมะเอาเปิดฟัง ไม่เคยฟังแรงบันดาลใจความคิดทั้งหลายก็ไปเรียนรู้ อยู่กับบ้านให้มีความสุข อยู่กับคนในครอบครัวให้มีความสุข ประการที่หก ศึกษาเรียนรู้อ่านบ้างฟังบ้างดูคลิปบ้าง คลิปที่สร้างแรงบันดาลใจ คลิปที่ให้ข้อคิดเรื่อง ชีวิตท้อแท้มีทางแก้ไขเสมอ ชีวิตในช่วงที่ภาวะตกอับ อกหักหลักลอยคอยงานสังขารโทรม สุขภาพเสื่อมรู้สึกแย่ๆมีคลิปเยอะแยะของครูบาอาจารย์ของวิทยากรผู้มีจิตอาสาที่ท่านอัดและก็ทำเป็นหนังสั้นเป็นคลิปเยอะแยะ ฟังดูครับ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้เรา ว่าที่เรารู้สึกแย่ทุกวันไม่มีแต่เราคนอื่นก็เป็นครอบครัวคนอื่นก็ประสบเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเรามีเพื่อนเขาเรียกว่ามีเพื่อนเกิดแก่เก็บตาย อยู่บนโลกใบนี้เราก็เป็นคนคนหนึ่งที่จะต้องประคองกายประคองจิตของเรา นะต่อเติมเสริมแต่งท่านผู้ชมทั้งหลายใช้เวลาว่างที่อยู่บ้าน ให้มันเกิดประโยชน์คือเพิ่มปัญญา เพิ่มความคิดที่สร้างสรรค์ ด้วยการอ่านหนังสือไม่สะดวกจะอ่านอ้าวฟัง ดูไปด้วย นะฮะ ดูให้ลูกหลานเปิดให้ดู นะครับสามารถเพิ่มกำลังใจสร้างความกำลังใจเพิ่มความคิดเพิ่มทัศนคติเพิ่มวิสัยทัศน์ คิดดีคิดกว้างคิดงามเรียกว่าให้เป็นคนคิดกว้างมองไกลใฝ่ดี มีธรรมะประจำใจอยู่เป็นสุขท่านผู้ชมทั้งหลายแม้จะเจอวิกฤต แม้จะเจอเหตุการณ์ที่มันท้อมันแย่เราก็สามารถจะปรับแก้ผ่านมันไปด้วยดี ประการที่เจ็ด บอกตัวเองเสมอว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเสมอ ความ ท้อแท้ ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายมาเยือนเรา เดี๋ยวมันก็ต้องจากเราไป เหตุการณ์ดีๆโอกาสดีๆก็จะคืนมาเพียงแต่เราต้องอดทนรอคอยหนักแน่น ไม่วู่วามไม่หุนหันพลันแล่น ไม่โกรธไม่เครียดไม่วิตกกังวล อยู่ให้มันได้ เรียกว่า สิ่งดีๆมันต้องขึ้น พรุ่งนี้เราจะเจอแสงสว่างรุ่งอรุณของวันใหม่ เราต้องผ่านความมืดในคืนนี้ก่อน เช่นเดียวกันท่านผู้ชมทั้งหลายเหตุการณ์อะไรที่มันย่ำแย่ภาวะทั้งหลายที่มันตึงเครียดอยู่ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับตั้งใจ อยู่กับมันให้ได้ ประการที่แปด สวดมนต์ไหว้พระ ทำสมาธิ ทำจิตใจให้เบิกบาน ใช้เวลาที่มีอยู่บางทีเราทำงานหนักนู่นนั่นนี่เออช่วงนี้มีเวลาอยู่บ้าน ชวนคนในครอบครัวสวดมนต์ไหว้พระดีไหมพ่อแม่ ทานข้าวเสร็จแล้วพ่อว่าสวดมนต์กันเถอะนะเอาบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ บทพาหุงมหากา นะหรือคาถาพระคาถาชินบัญชรเสร็จแล้วก็แผ่เมตตาหรือสวดบทธรรมจักรปวัตตนสูตรก็ได้ หรือถ้าอย่างไม่ได้ก็บทพุทธคุณครับอิติปิโสลูกหลานก็สวดได้อยู่แล้ว เพื่ออะไรเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้จิตมีที่พึ่ง คือพุทธังสรณังคัจฉามิมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งธัมมังสรณังคัจฉามิมีพระธรรมเป็นที่พึ่งสังฆังสรณังคัจฉามิมีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งในจิตใจเราจิตใจเราก็จะไม่ว้าเหวจิตใจก็จะไม่เคว้งคว้าง เมื่อมีที่พึ่งมีที่ยึดเหนี่ยว จิตใจก็จะมีความสุขสงบเย็น และที่สำคัญมีความแข็งแกร่งเกิดขึ้นท่านผู้ชมทั้งหลาย ต่อมาเราก็เมื่อทำวัดสวดมนต์เสร็จก็แผ่เมตตา ที่สำคัญแผ่เมตตาให้ตัวเราด้วย ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์ ขอให้ข้าพเจ้ารักษาตนให้พ้นจากภัยทั้งปวงด้วยเถิด และเราก็แผ่เมตตาให้ผู้อื่น ขอให้พ่อแม่ญาติสรรพสัตว์เพื่อนเกิดแก่เก็บตายบนโลกนี้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน จงรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด นั่นแผ่เมตตา เราก็จะรู้สึกสบาย รู้สึกปลอดโปร่ง และก็จะมีความสุขลึกๆอยู่ในจิตใจของคนเราท่านผู้ชมทั้งหลาย แม้จะในวันที่แย่ แต่เราทำตัวเราไม่ให้แย่ วิกฤตแท้ก็จะผ่านพ้นไปด้วยดี ถึงมันยังไม่ผ่านเราก็ต้องอยู่ให้ได้ด้วยความสุขด้วยความหวัง ด้วยการเติมกำลังใจให้เราทุกวันทุกเช้า ขอบคุณขอเป็นกำลังใจมวลญาติมิตรที่อยู่ใกล้ไกลทุกพื้นที่ ขอให้ผ่านวิกฤตไปด้วยดี สุขภาพดีทั่วหน้า สาธุโขโมทนาพาให้ชื่น จิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสัน อายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวัน ทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ย เมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเสริมเติมแต่ง สิ่งที่ดีงามแก่มหาชนคนดี เจริญพร